สวัสดีครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ นะครับในประเทศต่างๆประเทศพร้อมครับ ตอนนี้ผมวีระพงษ์วงศ์ศิลป์นะครับมาออกไลฟ์สดเนาะ ครับมาไลฟ์สดเนี่ยมาแรงตอนน้ำคำ <coughs> มิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำเขามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ข่าวด่วนนะครับนี่ก็คือศิลปินเฮานี่ครับจะเป็นคนรุ่นใหม่กับรุ่นเก่ามาผสมผสานกันพระเอกตะจตุพลก็กลับมานะครับตอนนี้ก็คือ กลับมาลำเลืองบักเงาะนะครับพี่น้องนางเอกนี่จะเป็นนางเอกแพรวดาวนะครับที่รับบทเป็นรจนาครับส่วนนางพราวนี่จะรับบทเป็นนางอยู่สวงสวรรค์
ครับ
เนาะเทวเทวดากับเอกนุกเกอร์นะครับพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเรียกก็จะมีพระเอกนะครับพระเอก หลิวนี่น้องมาเกี้ยวปิง ครับ
เนาะ
พระเอกหลิวอิสระนะครับแล้วมาเป็นพระเอกหลิวภูไทยพระเอกหลิวศิลปินภูไทยครับก็กลับมาครับตอนนี้ก็คือหนุ่มรูปหล่อนะครับสมัยนั้นเนาะครับพี่น้องถ้ามารอชมว่าพระเอกหลิวที่ลำมวลคือเก่าบอ ครับ นี่แหละพี่น้องป้องไปเฮาจังล่ำเลืองสังทองเงาะป่าว่าสิเป็นพระเอกบิน นะครับพระเอกหนุ่มผู้พาน นะครับพระเอกนุพงศลันพระเอกโจอี้ พระเอกนุกเกอร์พระเอกอะไรนะครับลูก อ่าแฟมบุญมา
อืมครับ
ครับพี่น้องป้องไปนี่แหละครับพระเอกของเฮาอยู่ในเรื่องสังทองเงาะป่าชุดนี้นะครับการันตีว่าล่ำได้จังหวะนะครับจังหวะจะโคนเพราะว่าพ่อเป็นคนติวเองนะครับติวเข้ม กับอะไรเนาะติวให้ได้ทำนองล่ำ ให้มีหูจักจังหวะบ่ให้ไปทั้งอื่นบ่ให้ไหลนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกแรงใจด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์พ่อวีด้วย
ครับ
ครับเอานะครับมันจะหอดเรื่องว่าวแล้วพี่น้องตอนนี้ มันจะหอดเรื่องว่าวแล้ว นะครับตามตามตามที่จริงแล้วเขาก็คิดว่ามันจะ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 เล่นได้นะครับ จะแสดงได้แต่ว่า อ่าบอกพี่บอกน้อง ในวันที่ยี่สิบแปดเนาะ เราไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิด ไลฟ์สดกลุ่มปิด ครับ สอดแจ้งปั๊บ ก็สิมีเวียงละมนมีเอซีเนาะ
ครับ
เสริมทัพนะครับสอดแจ้งพนักกันพี่น้องป้องไป ครับ เมื่อนั้นเป็นมือที่เหมือนจริง นะครับที่พร้อมจะไปหาพี่หาน้องตลกก็สิเต็มรูปแบบ
ครับ
นะครับอีหยังก็สิเต็มรูปแบบในคืนนั้นนะครับก็สิเป็นแบบแสดงจริงเหมือนเราจะออกไปทัวร์หาพี่หาน้องนะครับพี่น้องก็จัง ต้องซื้อบัตรเข้ามาซื้อบัตรเข้ามาชมเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ครับ
ส่วน นะ อ่าหน้างาน
ครับ
นะครับหน้างานงดกันไว้ก่อนนะครับแต่เราแสดงจริงได้ ครับแสดงจริงทางออนไลน์
ครับ
นะครับแสดงให้พี่น้องเบิ่งทางออนไลน์เพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นยังก็แสดงบ่ได้พ่อพี่คือประกาศไปแล้วนะครับอันนี้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนะครับมาขอนะครับเพราะว่าที่ไหนก็ยังไม่ได้เปิด
ครับ
ที่ไหนก็ยังไม่ได้แสดงนะครับเมื่อเช้านี้นะครับทั้งอ่าทั้งอำเภอทั้งผู้ละผู้หลักผู้ใหญ่เบิดอำเภอนี่แหละ
ครับ
กะกะก็ได้ขอลอง อ่าวีรพงษ์ว่าอย่าอย่าเพิ่งเฮ็ดเถาะลูกเอ้ยอย่าเพิ่งเฮ็ดเถาะหน้าครับจังซั่นจังซี่นะครับกะเขาก็ต้องฟังความอ่าผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
ครับพ่อบ้านพ่อเมืองเพิ่นกะเกรงใจทางจังหวัดนำนะครับมันอาจจะบ่ดีบ่งามต่อสำหรับอำเภอเฮา
ครับ
นะครับพอวีต้องขอกราบประทานอภัยมีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำไว้ในหม่องนี้เต้ว่าก็บ่ได้ผิดหวัง
ครับ
เบิ่งได้คือเก่าเบิ่งได้อยู่ไสครับเบิ่งได้อยู่ทาง อ่าโทรศัพท์ครับที่ไลฟ์สดกลุ่มปิดของเรา
ครับ
นะครับที่ไลฟ์สดกลุ่มปิดของเราพี่น้องต้องซื้อบัตรเขามาชมในลาบัตรที่นี่เพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับแล้วก็รอว่าจะไปพบกันทางกรุงเทพมหานครต่อหรือว่าจากไหนก็จะแจ้งกันไปอีกและแบบแบบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็คือรอแต่ก็ได้ข่าวดีอยู่หรอกว่าประมาณ
ครับ
อ่าปลายเดือนธันวาก็คงจะ
อ๋อ ครับ
ได้นะครับเราอาจจะเปิดอยู่มงอีกรอบ
ครับ
นะครับเพื่อว่าให้พี่น้องได้มาเบิ่งเต็มที่เต็มสตรีม
ครับ
นะครับมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำกะยาอ่าวานั่นวานี่ให้พ่อพี่นะครับด้วยที่ เรา นะครับ กะคือวานั่นแหละ เพราะว่าเราก็ต้องฟังผู้หลักผู้ใหญ่นำครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำขันมาหลายเลยเพิ่นก็ต้องว่าให้เฮา
ครับ
เนาะขันมาอึกันอยู่หน้าประตูจังซี่นะครับผมอ่ะฝากไว้กับพี่กับน้องเด้อพี่น้องป้องปายมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำที่หักศิลปินผู้ไทย ยังนะคะยกเลิกค่ะ ซื้อบัตรชมเอาเนาะอ๋อครับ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 ขอบคุณหลายๆเด้อแต่เราแสดงเต็มครับเต็มรูปแบบเหมือนที่เราจะไปออกคอนเสิร์ตทั่วๆ
ครับ
ทั่วๆไปครับในเมื่อนั้น
อ๋อ
นะครับ
ครับ
อ่านกันนะ มันหลายแห้งมากแล้วก็สิบ่ได้เล่นบ่ได้แสดงก็คือ
ครับ
อันพ่อก็เปิดอีได้เนาะเมื่อกี้เนาะมันบอก
ครับ แม่น เมื่อกี้เราเปิดอยู่ครับ
เปิดอยู่เนาะเออแมน แต่ว่ามันก็หลายนะแม่ครับตอนนี้นางเอกอะเบิ่งเด้อนางเอกอะล่ำเป็นเบิดเด้ ครับล่ำเป็นเบิดเลยครับนางเอกเข้าตอนนี้ครับสิเปลี่ยนนางเอกเนาะ อันรุ่นใหม่นี่ก็เป็นนางเอกอ่อน เบอร์ใหม่เนี่ย อันเล็กกับน้อยกับดาเขาเก่งไปแล้วเนาะเขาเก่งคักแล้ว
นางเอกอ้อนนางเอกนกนางเอก
นางเอกอ่อนนางเอกนกนางเอกป๊อปปี้
ป๊อปปี้ นางเอกพราวนางเอก
นางเอกพราว นางเอกแพรว
แม่น
ขับสามหาสาวหกสาวนางเอกต้านะครับ
ป้า
ล้วนแล้วล่ำเป็นเบิดแล้วครับพี่น้อง สอนกันติวกันในระยะเผาขน ในระยะเผาขน ครับพี่น้อง
ครับ
แต่เด็กน้อยก็เขาเอื้อนว่าเด็กน้อยฉลาดนะคุณเนาะ
ครับ
เด็กน้อยฉลาดเด็กน้อยเก่งครับที่เขาจะมีประสบการณ์แล้วที่เขาเป็นนักแสดงมาก่อนนักแสดงที่เขาจะไปแสดงเนาะตามยังเกาะ อ่าของโรงเรียนเขาเจ้าไหมทั้งสองเลยเพียวดาวเพ้าเดือนนี่
ครับ
เป็นนักแสดงของโรงเรียนแต่ว่าครับก็เก่งนะครับเก่งเก่งมีพื้นฐานเอื้อนว่ามีพื้นฐานซะ
ครับ
เนาะ ออกมาในบ่ตื่นบ่ประมา ตีนมือหน้าตาได้เบิดครับ ตีนเอื้อนว่าทวนเนาะว่าตีนมือหน้าตา อ่ะศาสตร์ศิลป์ครับทั้งหน้าทั้งตาทั้งบุคลิกเออเข้าได้เบิดแล้วครับเพียงแค่ว่าเขียนทั้งล่ำเขียนทั้งแนบุคลิกเขาออกนะครับตอนนี้ นะครับสำหรับศิลปินเฮา
พระเอกใหม่เด้บัดนี้พ่อ
พระเอกไม่ก็โอ้ย พอเน้นเอาจังหวะบ่อยปีน ให้ลงล็อกเข่าล็อก แฟมบุญมากผู้ใดก็บอกขึ้นว่าแกสิลำใดแต่ก็ผ่านพระเอก หนุ่มผู้ผ่านก็เหมือนกัน ครับเพิ่นลำแต่ขอนแก่นมาอยู่นี่กะผ่าน
ครับ
ครับผ่านเลยล่ะผ่านดีๆเลยพี่น้องเพราะว่าพอวิ่งกับอันหัวหน้ามากนี่ครับเป็นนี่พี่บินนี่ก็กำกับเลยกำกับบทอ่าก่อนล่ำครับกำกับการแสดงพระเอกตะพร้อมครับมาเกี่ยวเขียนน้องอยู่นี่ครับ
ครับ
มากรุ๊ปกับอีนางเอกอยู่นี่สอนติวกันบักคักเลยครับพี่น้อง
นางเอกจูนเดี๋ยวก็มาครับ
ไอ้จุนพระเอกแฟนไปครับปุ่นนี่ ก็ออกลงเครื่องแล้วมั้งลงเครื่องมาแล้วกำลังมาแล้ว
กำลังกำลังมาครับนางเอกจูนครับ
เอกศูนย์ระวีการ
เปิดครับเปิดวงครับเปิดวงก็คือเปิดวงแหละครับแสดงจริงเหมือนเปิดวงเลยแล้วก็พร้อมที่จะไปแสดงด้วยนะครับแต่เราสิกลับมาเปิดอีกคือว่าเพิ่นให้เขาแสดงแบบว่าขายหน้างาน นะครับแบบเปิดมีร้านกงร้านค้าเต็มเสียเขาจึงสิกลับมาเปิดอีกอยู่มองนี้แต่ว่าถ้าเขาออกปั๊บนี่คือว่าเปิดวงยี่สิบแปดเนี่ยกันเขาจะเปิดวงแบบกลุ่มปิดแสดงจริงเหมือนไปแสดง ทั่วๆไปเวทีใหญ่แสดงจริงเหมือนเราไปหาพี่หาน้องตามบ้านตามเมืองทั่วๆไปแต่ทางผู้หลักผู้ใหญ่ว่าเพิ่นว่าบ่ให้ขายบัตรขายอย่างอยู่หน้างานบ่ให้เฮ็ดแบบนั้นให้ไลฟ์สดกลุ่มปิดธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นแล้วมีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำอย่าลืมอย่าลืมเด้อมาซื้อบัตรจองตั๋วเขาเบิ่งกันจนฟ้าเปิดนะครับเพื่อนในแสดงจังจะมาแสดงหมองนี่เก็บบัตรหน้างานให้พี่น้องได้เบิ่งกันเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอันนี้ก็คือเปิดฤดูกาลพร้อมที่จะไปรับงานได้ตลอดเวลาถ้าเขาแสดงเสร็จวันที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับพี่น้องปองป่ายก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกัน อ่ะขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับเอากวาดหน้าฟ้าไม้นะครับขาทำงานพระวิจะมานะครับไร้สด
วันนี้อาจอาจจะ
นะครับ
ไลฟ์โชว์ไลฟ์ให้ชม
ไล่ให้เบิ่งเนาะ
แมนสอบ
นะครับประมาณนะครับเป็นประมาณสามทุ่มเนาะ
แมนครับ
สามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยแหละก็สิไล่พี่น้องเบิ่งทั้งหน้าเวทีนะครับขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณพี่น้องที่มารอชมในตอนนี้นะครับขอบคุณทุกแรงใจครับ